สามอ่ะ
ฟอร์มของมูลนิธิในเมื่อเป็นจิตอาสาไปช่วยเอามอบให้เลย ใส่เลย ไปช่วยพี่น้องทางใต้
เบอร์สี่สิบป่ะหรือว่าสี่ สี่สี่อ่ะ
หล่อเลยเห็นไหมเปลี่ยนเลยอ่ะ จากเมื่อกี้คนละคนไหม เปลี่ยนแบบโฟมให้ค่ะ เป็นจิตอาสาให้ใส่คนหล่อ
เขาเรียกว่าคนหล่อครับหล่อหล่อขึ้น
หล่อเลยเห็นไหม
หล่อขึ้นเยอะเลยตอนนี้
หล่อขึ้นเยอะเลยเอาหันข้างหลังหน่อยไปช่วยเหลือพี่น้อง อ่ะ หันข้างหลังหน่อยอ่ะหันหลังมา มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขเอามาอีกคนนึง ตอนนี้ลงพื้นที่กันสี่คนอ่ะคนที่ถ่ายด้วยไม่ใส่เราเลยไม่ให้ถ่าย ยังไม่ใส่นะนี่มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข ลงใหญ่นะโอเคครับ